ขอมือหน่อยแล้ว มือ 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 ขอขาหน่อยแล้ว เฮ้ย โอ้ย สบายชิบหาย นอนกินเลย ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันเลย อ๋อ ก็เพิ่งเจอวันนี้ เจอสองตัว ทั้งตัวผู้และตัวแม่ แต่ตอนกลางคืนน่ะ ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นตัวผู้เท่าไหร่หรอก เพราะตัวผู้มันกลัวตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ชอบกัดมัน ดูนี่ กินป๊อปคอร์นไม่อร่อยนะมั้งเนี่ย นี่คือป๊อปคอร์นนะ ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นจากสวรรค์ อ่ะ กินป๊อปคอร์นมาหลายวันละ นี่นะ จะลูกชิ้นให้สักหนึ่งไม้เนาะ ลำก่อฮะ ไม่ได้กินลูกชิ้นเมินละ <laughs> ระวังไม้เหลี่ยมตั้ง ระวังไม้แหลมนะจ๊ะ ดูสิ แม่งสบายชิบหาย นอนกินสบายเลย เอายืน เอา เป็นหมาใครไม่รู้นะ ผมย้ายมาอยู่หอนี้ก็เจอเลย นะ พอแล้ว จะไปนอนแล้วนะ บ๊ายบาย ไม้มัน ขอมือหน่อย ขอมือ นี่ เอ้ย <laughs> แหมข้างเนี่ย แหมข้าง ขอมือไง ดู ดู ขอมือเนาะ จับมือ นี่ ขอ แหมข้าง ข้าง เออ ขอ ขอดู อะไรเนี่ย ฮะ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ขอแล้ว ขอมือหน่อยแล้ว เฮ้ย ถุงเปล่าจะไปสร้างขยะใช่ ไม่ต้องมาอ้อน ไม่ต้องมาอ้อน ขอมือแล้ว แหม สุดยอด ไปละ ฝันดี ไป บ๊ายบาย ไปแล้ว